สวัสดีวันนี้เรามาแลกของแปดสี มีสีแดงมีสีส้มมีสีเหลืองมีสีเขียวมีสีฟ้ามีสีน้ำเงินมีสีม่วงมีสีชมพูแล้วจะมาแลกของแปดอย่างนี้กันจะเป็นของกินหรือของกินอะไรต่างๆนานาเริ่มกันเลย โอ้ยไม่กล้า
ตามสี
เดี๋ยวมาดู
เอาสี
แดง นี่ไงสีแดง
โอเค อ่ะต่อไป
มันแดงไหมเนี่ย สีส้ม
สีส้ม หนึ่งสอง
<laughs> ซื้ออะไรให้นะ ทีเมนทีเมนสีส้ม
ต่อไป
สีเหลือง
หนึ่งสอง
เก้า วิ่ง โอเค
ต่อไปสี
สีเขียว
หนึ่งสอง
สองเก้า คนละอย่างไอเนี่ยสาหร่ายเนี่ยขนมปัง เดี๋ยวนะ
ต่อไปสี
สีอะไร
ฟ้า
สีฟ้า
เหมือนกันนะหนึ่งสอง
สองสาม
เย็นเหมือนกันแต่อันหนึ่งใช้กินอันหนึ่งใช้ทา
ใช่ อ่ะ
ต่อไป
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินหนึ่งสอง
สองสาม
นี่โอเรียว
น้ำหอม
ไหนบอกว่าไม่ซื้อแพงๆไง
โอ้ ไม่แพงต่อไป
ต่อไปสีสุดท้ายสีม่วงหนึ่งสีสุดท้ายเนาะ
ม่วง ม่วง ยังไม่สุดท้าย อ่ะสีม่วง
หนึ่งสอง
ไปเดี๋ยวตกสีม่วง
ท้ายเป็นสี
ชมพู
หนึ่งสอง
เออ ทิชชู่เปียก
ป้า เคหมดแล้วเยอะแยะเลย
โคตรรกอ่ะ โคตรรกอ่ะ นี่นะคะเราก็ได้ทำกันจบที่ไปนะคะแม่งก็เสียตังค์เยอะเหลือเกิน
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.